ขอความเจริญ จงมาเกิดมีแก่พระสงฆ์และท่านสาธุชนผู้เข้าร่วมปฏิบัติ มีข้าราชการ นักธุรกิจ และก็อุบาสกอุบาสิกา ที่มาเข้าอบรมคอร์สประจำปี ของวันอาสาฬหบูชา และคอร์สของวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม วันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นบุญเป็นกุศล นั้นจากนี้ไปเป็นสามัคคีปฏิบัติ แล้วก็ ก่อนที่จะรูปแบบในการปฏิบัติก็จะมีการเสริม เพิ่มศรัทธา ทุกครั้ง ก็จะมา เอา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาทำความเข้าใจในหลักการปฏิบัติ แล้วก็ยกบุคคลที่เป็นต้นแบบ ที่เราต้องเลียนแบบเราต้องคิดถึงแล้วเราทำตามก็จะประสบ ความสำเร็จดังที่ ยกบุคคลทั้งหลายที่อยู่ในพระสุตตันตปิฎก โดยเฉพาะในการปฏิบัติสมาธิภาวนาปัสสนกรรมฐาน มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งว่า ในคำสอนพระองค์ตรัสไว้เลยว่าผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต นั่นเวลาปฏิบัติถ้าสบาย จะไม่เข้าใจธรรมะ ถ้าคนอยู่ในความสบายอยู่ในความเพลิดเพลินจริงแล้ว เราเนี่ยมีแต่ความทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่มีแต่ความทุกข์จะดับไปนอกจากทุกข์แล้วไม่มีอะไรแต่คนที่ยังเพลิดเพลินไม่เคยพิจารณา แค่เราดื่มแค่เรากินแค่เราอาบแค่เช็ดถูดูแลมันเนี่ย แสนจะ ลำบากยุ่งยากมากมายต้องทนุถนอม ให้มันนอน <laughs> นะทั้งที่มีแต่ความทุกข์เท่านั้นแต่เรามองไม่เห็น ยกเว้นคนที่ได้อินทรีย์ได้สะสม บารมีเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดจากความทุกข์ เห็นการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องเป็นทุกข์ที่จะต้องหาวิธีการ ออกจากความทุกข์ ถ้าท่านดูประวัติตั้งแต่พระองค์ โดยรับการพยากรณ์จาก พราหมณ์108ว่าจะมีพราหมณ์8คนว่า เมื่อพระองค์ เกิดมาในชาตินี้ถ้าครองราชครองเรือนจะเป็นมหาจักรพรรดิผู้มี มหาสมุทรทั้งสี่เป็นอาณาเขต แต่ถ้าบรรพชาเป็นศาสดาเอกของโลกคติสองไหนแต่มีพราหมณ์8คนพยากรณ์ฟันเชื่อมนที่ตัวเองเรียนมาว่า ต้องเป็นศาสดาเอกของโลก นั้นอำนาจบุญที่พยมสะสมมาจึงไม่สามารถจะอยู่ พอ วันด้วยเหตุการณ์นี้พระเจ้าสุโธทนะที่เป็นพระบิดาเนี่ยมีความรักพระโอรส ต้องการเพราะตัวเองมีอำนาจเป็นพระราชาเนี่ย จัดการเบ็ดเสร็จแบบพยายามจะให้คนที่รูปร่างหรือมีโรคมีภัยพิการพิกลคนแก่คนเฒ่า อย่าให้ลูกให้พระโอรสต้องเห็นนะเดี๋ยวจะตรอมใจ คือพยายามปิดบังจัดฉากแล้วไปชีโรยหน้าถ้าประเทศไทยเราเวลา นายกไปไหนก็จะจัดชีโรยหน้าทำทนหนทางครุขระก็จะทำให้เรียบร้อยหมดก็ ผัดชีโรยหน้า เป็นตั้งสมัยพุทธกาล <laughs> มันไม่ใช่เพิ่งเป็นสมัยนี้ แต่อำนาจบุญกุศลที่พระองค์ตั้งปณิธานไว้ปรารถนาพุทธภูมิปรารถนานั้นพระท่านเนี่ย ถ้าใครเห็นความทุกข์ของชีวิตเนี่ยปรารถนาถึงนิพพาน แต่พระองค์เห็นความทุกข์ ปรารถนาให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายนะ นั้นพอเทวดาบันดาลนายชนะพาประพาสดูพระนคร พอเห็นเกิดความสงสัยเพราะภาพที่เห็นมานั้นไม่เคยพบมาก่อน ถามนายชนะอะไรเนี่ยคนอะไรเนี่ย คนแก่อ๋อคนแก่มันเป็นทำไมคนแก่มันเดินยอกแยกเดินลำบากลุกยากที่สุดทรมานที่สุด พอผ่านไปก็เห็นคนเจ็บ ร้องครวญคราง ทุกทรมาน โดยมีใครทำเจ็บเนี่ยไม่ต้องมีใครทำจะร้องเจ็บ บางทีเห็นไหมคนเจ็บบางทีเดินร้องไห้แล้วมันเจ็บบอกใครไม่ได้ <laughs> เจ็บ <laughs> มันเจ็บ ถามนายชนะว่านี่ใครพ้นมีพ้นมีบอกไม่พ้นทุกคนต้องเจ็บ พอไปเห็นคนตายเหมือนท่อนไม้ไม่รู้สึกกายานะ สลดหดหูใจ แต่พอมองภาพที่สามเนี่ยมองภาพที่สี่ไปเห็นสมณะอยู่ใต้โคนไม้ มีดูผ่องใสจิตใจหมดจด ไม่วุ่นวายกับใคร นั่นคนที่มีสร้างบารมีไว้เนี่ยพอกลับมาที่ปราสาทไม่สามารถจะนอนบรรทมหลับได้ คิดถึงเห็นภาพนั้นมาเป็นตำราใจนะจึงได้ออกบรรพชาเนี่ยนั่นคนมีบุญว่าจะทำยังไงพ้นจากความเจ็บ ความแก่ความตายมีทางเดียวคือบวช จึงได้เสด็จบวชได้ผนวช ฉะนั้นผู้ใดเห็นทุกข์ผู้ใดเห็นธรรม ผู้ใดเห็นทุกข์นั่นแต่ความทุกข์น้อยๆไม่ค่อยเห็นแต่ความทุกข์ต้องมาก ต้องผ่านความทุกข์ลำบากมากๆจะสบาย นั่นอาตมาจึงเป็นพระที่รักลูกศิษย์มาก แต่พระท่านไม่ค่อยรู้หรอกว่า ให้โยมไม่หลับไม่นอนอ่ะ <laughs> ไอ้ความรักอย่าให้ลำบากมากจะได้รู้ถ้าสบายเนี่ยจึงบอก ถ้าใครมาปฏิบัติวัดคลองตาลองตามสูตรของครูทั้งหมดเนี่ย ในประเทศนี้ท่านไปเลย ไปหมดทั่วโลกเลยเขาจะ คนที่รู้จักวัดคลองตาลองก็จะให้เกียรติเลย วัดดังๆเนี่ย เหมือนวัดผาสอนแก้วเนี่ย เขาปิดประตูนะถ้าบอกลูกศิษย์วัดคลองตาลองเขายังเปิดประตูให้เลยเขาให้เกียรติขนาดนั้นนะเพราะถือว่า พาโยมปฏิบัติดีมาก เรียกมี นั่นคือความลำบากสอนคนให้ได้ดีความสบายไม่เคยสอนใครดีจำไว้เลย ยิ่งให้ท่านไม่หลับไม่นอนพอไปที่ไหนมีแต่เขาให้นอนไปนอนเด้อโยมเดี๋ยวจะไม่สบาย <laughs> ไม่ต้องนอน <laughs> ภาวนาหาย <laughs> นั่นโยมต้องเข้าใจว่า เจ้าอาวาสวัดคลองตาลองรักลูกศิษย์มาก <laughs> ต้องการมาแล้วให้ทุ่มเท <laughs> ที่โยมทำไม่ได้โยมก็ไม่อยากเดินผ่าน <laughs> นั่นความทุกข์เนี่ยสอนคนให้สบายความทุกข์เนี่ยสอนคนให้รู้ธรรม มีสมัยพุทธกาลเพื่อจะ เวลาท่านพระดร.เปลี่ยนยังไม่มาค่าเวลาเพื่ออย่างน้อยอาตมาได้พูดสัก30 นาที เรียกว่าปลุกศรัทธา แต่บางครั้งลืมดูนาฬิกา <laughs> เพราะลืมดูพุทธกาลมันเลื่อนไปมา <laughs> นั้น <coughs> ขอโทษ สมัยพุทธกาลเนี่ย มีเศรษฐีพอพูดถึงเศรษฐีเนี่ย พุทธกาลจะเน้นเรื่องเศรษฐีเพื่อต้องการให้รู้ว่าเศรษฐีไม่ใช่คนมีความสุข เพราะท่านอยากเป็นเศรษฐีบางทีไม่รู้ท่านไม่เคยเป็นเศรษฐีท่านอยากจะเป็น <laughs> คนจนน่ะ คนจนเนี่ย นักปราชญ์นอน4เศรษฐีนอน8ยาจกนอน12ท่านนั่นคือความแตกต่างกันนะนักปราชญ์จะนอนน้อยที่สุดเลยจึงไม่นอนเลยแต่พวกเศรษฐีจะนอน8 ชั่วโมงนะ หรือนอนนั่นคือพวกเศรษฐีแต่ถ้าคนจนจะนอน12 นั่นนี่ต่างกันเพราะมันไม่มีเวลาเพราะเศรษฐีจะลำบากคนเศรษฐีนั้นใครที่ยังไม่เป็นเศรษฐีอยากเป็นเศรษฐีทั้งนั้นส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ว่าเศรษฐีมันลำบากขนาดไหน <laughs> แต่มามีลูกศิษย์คนหนึ่งแกมีรถแท็กซี่สมัยก่อน360 คันน่ะ แกเป็นคนงก กลัวคนนับเงินจะตกหล่นหายไม่มีให้ใครช่วยนับ พอ1 ทุ่มพอแท็กซี่เอารถมาส่ง มันเอามาส่งแกมาอยู่พอดีลูกสาวหาย ไม่รู้หายไปยังไงเลยบ่นไว้ว่าถ้าเจอลูกสาวจะบวช3 เดือน บวชชี นั่นสุดแกเลยมาบวชด้วย ท่านอาจารย์ โยมอยู่บ้านลำบากมากลำบากเรื่องไหนนับเงิน โยมนับตั้งแต่1 ทุ่มไปถึง 5:30 ทุกวันเลย <laughs> ท่านลองคิดดูสิ <laughs> มันเหนื่อย <laughs> นั่นถ้าใครอยากเป็นเศรษฐีคิดใหม่นะ <laughs> บางทีเศรษฐีลำบาก <laughs> นั่นเศรษฐีแต่เศรษฐีด้วยความเข้าใจว่ามันหรูหรามีความสุขเพราะสะดวกสบายในการใช้เงินตรา จับจ่ายใช้สะดวกว่าเศรษฐีสะดวกในการใช้เงินใช้ทอง เศรษฐีสองแสงอเมริกาบุญวาสนาดี มีลูกสองคน ลูกสาวลูกชาย ลูกด้วยความรักลูกสาวเนี่ยก็เลยเลี้ยงพงบพงมไม่ให้ไปพบกับใคร อยู่บนปราสาท7 ชั้น คนที่ดูแลได้คือคนรับใช้คนรับใช้เนี่ย คนอุปถากดูแลเนี่ยในสุด คน ด้วยบุญด้วยกรรม พออายุ16เนี่ย ฮอร์โมนทางเพศ เพื่อไม่ให้โลกนี้สูญพันธุ์มันเกิดความกำหนัดเกิดความอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีเนื้อคู่ ก็เลยความผูกพันเนี่ย กระบุพเพสันนิวาสหนึ่งคนที่จะได้มาแต่งงานกันเกิดจากบุพเพสันนิวาส สอง เกิดจากความใกล้ชิดความใกล้ชิดเนี่ย บุพเพสันนิวาสที่มันเราอาละวาดกันบางทีอยู่นอร์เวย์ไปเจอ ที่ขอนแก่นเจอที่บุรีรัมย์มันห่างกันขนาดไหนมันเจอกันได้หมดเพราะเรียกบุพเพสันนิวาสมันละอาละวาดเจอ <laughs> มันวิ่งหากันหมด <laughs> เรียกบุพเพสันนิวาสอยู่คนละฟ้าคนละฟ้ามาเจอกันได้หมด แต่ บุพเพสันนิวาสเนี่ยความใกล้ชิดทำให้จิตผูกพันสามารถรักกันได้ความใกล้ชิดเนี่ยด้วยจิตเมตตาอยู่ด้วยกันในสุด ลูกสาวเศรษฐีเนี่ย พออายุ16พ่อแม่ก็เลยว่าหนู ลูก หนูเป็นสาวแล้ว หนูควรมีครอบครัวมีสามีได้แล้ว เนี่ยมีเศรษฐีตระกูลเท่ากันเนี่ย มีเป็นเศรษฐีเหมือนกันมีลูกชายเศรษฐีมาทาบแม่ทาบพ่อว่าอยากให้หนูทั้งสองมาแต่งงานอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยา ท่านเชื่อไหมว่าคนที่มีความรักเนี่ย ไม่มีทางพ่อไม่รักไม่มีทางผูกพันไม่มีทางเห็นด้วยเลย มารักกับใครท่านรักกับคนรับใช้ ผูกพันกับคนรับใช้เอาใจทุกอย่างอยากจะกินอะไรก็หาให้กินก็เลยผูกพัน <laughs> นั่นถ้าคนไม่รู้จักมันจะอยู่ยังไงจะหากินยังไงนะ ได้ความผูกพันความรักเกิดความรักเนี่ยพอแม่บอกอย่างนั้นก็เลยบอกคนรับใช้ รู้ไหมเนี่ยวันนี้แม่ไปแม่พ่อฉันเรียกฉันไปว่า มีเศรษฐี มาทาบทามจะให้เราแต่งงานกับลูกชายของเขาเนี่ย แต่เราไม่เคยผูกพันเลยแต่เราผูกพันกับเธอเนี่ย ทำยังไงดีนะ คนใช้พอ ลูกสาวเศรษฐีให้ท่าเนี่ย ถือมีโอกาสเก็บดอกฟ้าเอาไปอยู่ด้วยมันเป็นคนใช้มันมีวาสนาเลยบอกเศรษฐีเพราะลูกสาวเศรษฐีให้ท่าแล้ว งั้นจะทำยังไงก็พาฉันหนีสิบอก มันออกกลอุบายอีก <laughs> ลูกสาวเศรษฐีความรักเนี่ยมันออกกลอุบาย ออกกลอุบายไงก็คือรับปากแม่ และแต่แม่ ทำมายาพ่อแม่ไปบอกหนูต้องแต่งงานกับลูกเศรษฐีนะ แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ก็มียามายา แต่พอมาบอก คนที่เราผูกพันคนใช้ก็เลยว่าให้พาฉันหนีแล้วจะหนีไปยังไง ให้พี่ออกไปจากปราสาทสิ เดี๋ยวเราจะซื้อโอกาส บอกแม่ว่าใกล้จะแต่งงานแล้วเนี่ยเราอยากจะไปอาบน้ำอยู่นอกปราสาทบ้างมีแต่อยู่ในปราสาทไม่เคยเห็นดาวเห็นเดือน ขอแม่ขอพ่อคงจะไม่ขัดใจเพราะเราตามใจพ่อแม่มายามันออก <laughs> นะในสุด ก็เลยทำไงก็เลยลูกสาวเศรษฐีเนี่ยก็เอา ของกำนันของใช้บางประการให้ คนรับใช้นี่เอาไปเพื่อจะหนีตามกันไป เพราะการใครที่เคยหนีตามผู้ชายจะทำมายาแบบแนบเนียนมากมีใครบ้างเคยหนีตามยกมือหน่อยสิ <laughs> มันจะไม่กล้ายกมือ <laughs> บอกทำแบบเนียนมากมันนี่ไม่ไปไหน <laughs> บางทีไม่สนใจใส่เสื้อมาแมม <laughs> ในสุด <coughs> ลูกสาวเศรษฐีเนี่ย รู้แม่ไว้ใจก็เลยแม่พอหนูขอไปอาบน้ำ นอกปราสาทนอกข้างนอกพอนัดกันไว้แล้วนะในสุดก็เลยหนีตามชาย พอหนีตามชายเนี่ยด้วยความรัก คนรักสามีรักคนใช้เนี่ย ถ้าหนีใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวพ่อแม่ตามทันจะทำอันตรายสามารถทุบตีคนใช้หรือสามีเราตายได้ หนีถึงที่สุดท่านหนีถึงที่สุดหนีไปอยู่ถ้าทุกวันนี้ก็เรียกไปอยู่ไหน อยู่เขตเนปาลน่ะ เขตกบิลพัสเนี่ย จากสาวัตถีเศรษฐีอยู่สาวัตถีนั้นหนีมา นั้นพออยู่ด้วยกันความรักท่านรู้ไหมว่า มันคิดแบบจินตนาการว่าความรักคือความสุขความรักไม่มีอะไรมีข้าวเปล่าๆก็กินอร่อยได้เพราะความรัก ไม่ได้คิดว่าความรักพอไม่มีอะไรมันจะลำบาก <laughs> หุงข้าวหาปลาหาบ้านหาช่องมันยากที่สุดไม่มีอะไรเป็นฐาน มีแต่ข้าวก็อยู่กันได้ กินแก้วกินข้าวเปล่าๆมีเกลือก็อยู่กันได้เพราะความรักคิดได้อย่างเงี้ยความรักมันจะมองเด็กวัย16เนี่ยมันจะมองแบบ ความรักบูชาความรักในสุดพอไปอยู่ด้วยกันจริงๆอนิจจา เคยเป็นลูกเศรษฐีไม่ต้องหาฟืนไม่ต้องหุงข้าวมีคนเอามาให้แต่พอมาต้องหุงข้าวทุกข์ทรมานแต่เมื่อมาแล้วไม่สามารถกลับไปได้ก็เลยอยู่กันจน ในสุดนางเลยตั้งครรภ์ท่าน พอตั้งครรภ์กลัวคือกลัวพอตั้งครรภ์แก่เนี่ยกลัวจะคลอดลูกลำบากพอมีความทุกข์คิดถึงใครคิดถึงพ่อแม่ นั่นพอเรามีความทุกข์ใครที่มีพ่อแม่ถือมีบุญมากยังมีชีวิตอยู่ พอมีความทุกข์ไม่มีใครช่วยได้เรามีคนที่ปรึกษาได้คือคุณพ่อคุณแม่เราเป็นคนที่ไว้ใจที่สุด แล้วก็ช่วยเราได้สุด นั่นพอท้องแก่เต็มครรภ์ อยากถึงเวลาที่จะคลอด บอกสามีว่าพี่ พาไปบ้านแม่เถอะเพราะการคลอดลูกมันเสี่ยงอันตรายสามารถตายได้เพราะหลายคนที่คลอด ไม่มีคนรู้จักไม่มีหมอตำแยหรือไม่มีคนเข้าใจสามารถตายได้หนูไม่สบายเลยอยากให้พี่พาไปบ้านแม่ บ้านเศรษฐี เพราะลูกคนใช้ พาลูกคนนี้มาไม่ก็พูดว่าเดี๋ยวก่อนนะงานเยอะมากขยันขยอบะเดี๋ยวงานเจ็บเดี๋ยวก็จะพาไป คือผลัดวันประกันพรุ่ง ผลัดวันประกันพรุ่งจน ภรรยาตัวเองท้องแก่เต็มทีเนี่ย เห็นว่าสามีคงจะผลัดวันประกันพรุ่งก็เลยบอก ต้องไปแล้ว ต้องไปคนเดียวแล้ว ก็เลยบอกคนข้างบ้านว่า ช่วยบอกด้วยนะเราไปบ้านเศรษฐีที่กรุงสาวัตถีถ้าสามีฉันกลับมาจะทำงานนะ ให้ บอกเขาด้วยว่าเราไปคลอดลูกกับที่บ้าน ที่กรุงสาวัตถี นางก็เดินไปคนแก่เดินก็เดินเดินคนแก่ท้อง9 เดือนจะเดินไม่ได้เร็วเดินแบบ ก็ท่านเห็นคนท้องส่วนใหญ่ถ้าบ้านเราก็ไม่ค่อยออกไปไหนเดินพอเดินไป เดินไม่นานพอกลับมาจะทำงาน คนข้างบ้านบอกว่า เมียของเธอเนี่ยปตาจาราเนี่ย ไปคลอดบ้านพ่อแม่ที่สาวัตถี ความรักภรรยาเนี่ย พอรู้ว่าเดินทางไปวิ่งเลย วิ่งวิ่งวิ่งไปในสุดถึงกลางป่าพอถึงกลางป่าปตาจารา ท้องเนี่ย เกิดลมกำมัชวา เนี่ย ปวดท้องใกล้คลอด ร้องครวญครางก็เลยในสุดนางปวดท้องใกล้คลอดนางก็เลยนอนลง ดิ้นไปเหมือน เจ็บปวดทรมานไม่รู้จะช่วยอะไรได้ก็เลยกลางป่านะในสุด เจ็บปวดทรมานไม่จะสิ้นลมหายใจในสุดนางคลอดลูกมาได้ พอคลอดลูกมาได้นางก็เลย คุยกับสามีว่าเราจะทำยังไงดีเนี่ยเพราะคลอดลูกได้แล้ว เราไม่ต้องไปหาแม่แล้วเรากลับไปอยู่บ้านเก่าของเราดีกว่าที่ทุ่งนา พากันกลับมา พอกลับมาอยู่ไม่นาน ตั้งครรภ์อีกรอบเนี่ย พอตั้งครรภ์ท้องแก่เนี่ยพอท้องแก่ในสุดนาง คิดถึงตอนคลอดลูกคนแรกมันทุกข์ทรมานเกือบสิ้นลมปราณเกือบหมดลมหายใจเนี่ย ครั้งที่สองไม่มั่นใจเลยจะอยู่ไม่ได้ต้องคะยั้นคะยอว่าเธอ พาฉันไปบ้านแม่เลยเพราะที่แล้วเราเกือบสิ้นใจนะ ดีลูกคลอดลูกไม่ได้ สามีก็จันขยอไม่พยายามจะไม่ให้พับเพราะกลัวผิดอาญาเศรษฐีลงโทษได้ ก็เลยจะพยายาม ผลัดวันประกันพรุ่งในสุด ปตาจาราที่เป็นเมียท้องแก่นั้นก็เลยรู้ว่าสามีคงจะกลัวอาญากลัวพ่อของตัวเองจะทำลายได้นั่นก็เลย บอกข้างบ้านว่า ให้ ท้องว่าจะไปบ้านคลอดลูกที่กรุงสาวัตถี ถ้าสามีกลับจะทำงานที่บอกด้วยนางก็พาลูก จูงลูก ไปด้วยตัวเองท้องแก่พอจูงไปจูงไปเดินพอกลับมาที่ทำงานเนี่ย พอกลับมาจากที่ทำงานคนข้างบ้านก็บอกว่าปตาจาราเนี่ยพาลูกไปคลอดลูกที่สาวัตถีแล้วนะได้สั่งเราไว้ สามีกลับมาพอรู้ว่าภรรยาเดินไป วิ่งไปวิ่งเดินวิ่งเดินในสุดไปทันถึงกลางป่า ไปถึงกลางป่าใหญ่เนี่ย ขณะถึงกลางป่าใหญ่เกิดฝนโปรยปลายเนี่ย เมฆดำครึ้มฝนตกโปรยปลายนาง สามีด้วยความรักภรรยาเนี่ยจะทำยังไงดีจะต้องเพราะลูกภรรยากำลังปวดท้องใกล้คลอดเนี่ย ต้องหาไม้กำบันหาไม้เพื่อเอาไม้มากั้นเพื่อไม่ให้ ถูกฝนทั้งลูกทั้งเมียเนี่ย ด้วยความเพ้อเลอวิ่งไปจับขอนไม้ไปหาไม้มาเพื่อจะทำที่กำบังกันฝน ในสุดด้วยความประมาทจับไปมีงูเห่าอยู่ในโพรงเนี่ยพอจับไปไม่ได้พิจารณาอย่างรอบคอบก็เลยงูเห่ากัดตาย ปตาจาราคลอดลูกด้วยความทุกข์ความยากในสุดฝนตกหาใหญ่ตกหนัก ในตำนานกล่าวไว้ว่าตกจนในสุดนางคลอดลูกได้ ลูกแดงลูกเรียกว่าลูกเกิดมาใหม่อะ ยังเนื้อตัวแดงไปหมดแล้วตัวเอง ฝนก็ตกไม่หยุดหนาวก็หนาวร้องไห้ไปด้วยลูกคนโตก็ร้องไปด้วยคนเล็กก็ร้องไปด้วย จนรุ่งสาง พอรุ่งสางเนี่ยคือความทุกข์ พาลูกเดินหาสามี พอเดินไปเห็นสามีนอน ตายสิ้นลมหายใจใกล้จอมปลวก ท่านรู้ไหมความรักเนี่ย โทษตัวเอง ที่สามีตายเพราะตัวเราเองทำให้เขาต้องตายเนี่ยเศร้าโศกที่สุด เพราะเราเป็นคนทำให้เขาตายในความรัก จะไม่โทษสามีเพราะกรรมเวรเขา โทษเราเนี่ยทำให้สามีเราตายคนที่เรารักตายเนี่ยร้องไห้ ทำยังไงดีก็เลย เอาฟืนมาก่อแล้วเผาสามีไปแล้วตัวเองก็พาลูก คนโตจูงไปลูกคนเล็กที่เกิดมาใหม่เนี่ยเอาใบไม้มาคลุมห่อแล้วก็เดินทางไป พอดีฝนตกใหญ่ไปถึงข้ามแม่น้ำอจิรวดี น้ำเขาจากเขาหิมาลัยมันไหลมาแรงเนี่ยเพราะฝนตกมาเลยเมื่อคืนเนี่ย ในสุดพอมาถึงแม่น้ำจะข้ามไปทั้งสองไม่ได้ ก็เลยทำยังไงดีก็ต้องใช้ให้ลูกชายคนเล็กเนี่ย เอาผ้าเอาใบไม้มาปูแล้วก็ให้วางไว้ ส่วนลูกชายคนโตจะเอาข้ามไปก่อน เอาลูกชายคนโตข้ามไปแม่น้ำจิรีถ้าท่านไปเนปาลก็จะผ่านแม่น้ำตัวนี้ ใครไปก็ต้องผ่านเพราะระหว่างแม่น้ำอนาจิรีก็คือระหว่างอินเดียกับเนปาล พอข้ามไป เหยี่ยวตัวใหญ่ได้เหยี่ยวนกอินทรีตัวภูเขานกอินทรีภูเขาอ่ะ ถ้าท่านเคยดูสารคดี มันบินมาจับแกะตัวใหญ่นะ จับแกะจับเลี้ยงผา จับหมา กินนั่นคือมันมีแรงพลัง แปลว่าปีกมันใหญ่พระอินทรีภูเขา ในสุดมันบินอยู่ข้างบนมันมองเห็น เด็กที่อยู่ ปูผ้าไว้เหมือนเนื้อแดงๆมองมาในสุดนกอินทรีมันบินมาเนี่ย ลงมาโฉบ ลงมาเฉียวมาจับเอาพระตาจารามากำลังถึงกลางน้ำพอดี เห็นนกอินทรีตัวใหญ่บินมาก็เอามือโบกไล่ไล่ตะโกนไล่ไอ้ลูกชายคนที่อยู่ เอาไปไว้ก่อนมันรู้เพิ่งรู้มันยังไม่รู้ภาษาเข้าใจทั้งหมดมันเห็นแม่บอกนำให้แม่มาดู เรื่องว่าให้แม่ให้เข้ามา ส่วนนกอินทรีมันก็จับ เด็ก ลูกชายคนเล็กเนี่ยเอาไปเป็นอาหาร หายไปกับตา ส่วนลูกชายคนโตนึกเอาแม่ให้มาก็เลยเดินเข้ามากันเอาน้ำ เชี่ยวไป ความทุกข์ สามี ตายในทางเปลี่ยว ลูกชาย คนโตน้ำเชี่ยวเอาไป ลูกชายคนเล็ก เหยี่ยว โฉบเอาไปเนี่ยร้องรำอาจจะพร่ำพูดคำนี้ไป หมดอะไรแต่อยากคิดถึงอยากจะไปหาพึ่งพ่อแม่แล้ว พอไปถึง ใกล้กรุงสารสี มองไปท่าน มองไปเจอมานพถามว่า ถามถึงเศรษฐีกับพี่ชายสองสามคน ว่า อยู่ดีสบายไหม บอกว่าเมื่อคืนนี่พายุใหญ่ ปราสาทถล่ม เรียกว่าพังทับทั้งสามคนตาย ขาบ้านกำลังเผากันอยู่ พอได้ยินนั้นตั้งใจมาพึ่งพ่อแม่ มาพึ่งพี่ สิ้นลมหายใจมองไปที่ไฟว่ามนุษย์บอกนะครับเขากำลังเผาอยู่ร้องให้โศกาขาดสติ พอตั้งใจพึ่งหมดที่พึ่งหมดหมดพึ่งจนขาดสติร้องจนขาดเรียกขาดสติในสุดลืมตัวลืมตนเหมือนไม่มีจิตไม่มีวิญญาณเรียกขาดสติไปหมดเป็นคน วิกลจริต ไม่แม้แต่พาหลุดลุ่ยไม่สนใจเลยเดินร้องไห้ แล้วก็จะพร่ำเพรื่อว่า สามีนอน พร่ำสามีตายทางเปลี่ยว ลูกชายคนโตน้ำเฉียวออกไปลูกชายคนเล็กน้ำโฉบไปส่วนสามีส่วนพ่อแม่ พี่ ที่กรุงสาวัตถีตึกถล่มทับตายร้องไห้ อำนาจบุญอยู่ความทุกข์ในสุดนางเดินซัดเซพระองค์พระสัมมาเจ้านั่งพระยาน ที่วัดเชตวันเนี่ย พอนั่งพระยานรู้ว่าคนวิกลจริต จะมีจิตที่สัมผัส ถ้าได้รับธรรมที่บริสุทธิ์ นางผู้นี้จะมีดวงตาหรือได้เป็นพระ โสดาหรือเป็นพระอรหันต์ต่อไป พระองค์ทรงพระญาณเนี่ย ตอนรุ่งสางทรงพระญาณในสุดคนบ้าเนี่ยปตาจาราเป็นบ้าแล้วเดินมา พอเดินมาในขณะนั้นเอง พระองค์กำลังแสดงธรรมมีอุบาสกอุบาสิกามีภิกษุภิกษุณีนั่งฟัง พอนั่งมาอยู่ ที่ประตูหลังมาที่ มาเข้ามาศาลาอยู่ข้างหลัง คนทั้งหลายเพราะไม่ได้ใส่เสื้อผ้าตะโกนว่าคนบ้ามาคนบ้ามา พระองค์ก็เลยตรัสว่า อย่าทำเขาเลยปตาจาราเธอจงมีสติเถิด ในสุด พอมีสติเพิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยมีอุบาสกผู้ มีเมตตาเอาผ้า โยนผ้าให้ปิดกายาในสุดปตาจาราฟังธรรมในสุดพระองค์แสดงธรรมเนี่ย พอแสดงธรรมมีสติได้พระองค์แสดงธรรมที่ อาตมาจึงแบบมันเป็นคำที่พระองค์แสดงว่า แม่น้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ก็ยังน้อยกว่าน้ำตาของคนที่ถูกความทุกข์ ความเศร้าความโศกครอบงำปตาจารา เพราะเหตุไรเธอจึงประมาทอยู่ ปตาจารา ขึ้นชื่อว่าบุตรสุดที่รัก ไม่อาจเป็นที่พึ่ง เป็นที่ ต้านทาน หรือเป็นที่ป้องกันแก่ผู้ไปสู่ปรโลกได้ บุตรเหล่านั้น ถึงจะมีอยู่ ก็เหมือนไม่มี ส่วนผู้รู้ทั้งหลาย รักษาศีลให้บริสุทธิ์ แล้วควรชำระ จิต เพื่อไปสู่นิพพาน ฟังธรรมแค่นี้เองปตาจารา ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันและพระนางขอบรรพชาขอบวชเป็นภิกษุณี และพอนางปฏิบัติ7 วันเป็นพระอรหันต์ ในระดับเอตคะที่พระองค์ยกย่องว่าปตาจาราเนี่ยเป็นผู้ที่มีเอตคะ ทรงผู้ทรงวินัยของภิกษุณีเอตคะของภิกษุณีที่เก่งสุดคือพระตาจาราผู้ทรงวินัยเหมือนพระสงฆ์เอตคะของวินัยคือพระอุบาลี นั้นภิกษุณีคือปตาจารา นั่นท่านรู้ไหมว่าปตาจาราเนี่ย มีความทุกข์จึงมาเจอธรรม คนบ้าฟังธรรมเกิดความเข้าใจเกิดเป็นพระโสดาเป็นพระอรหันต์ได้ พวกท่านฟังยังไม่เข้าใจท่านไม่ใช่ธรรมดานะ <laughs> ต้องมากกว่าปตาจาราถ้าใครฟังแล้วยังไม่รู้เรื่อง <laughs> เพราะปตาจาราเป็นพระมาฟังแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมหมดเลย <laughs> ตัดภพตัดภูมินั่นท่านต้องตั้งใจในพระยกตัวอย่างให้ท่านนั่นความทุกข์อย่าไปกลัวเวลามันเจ็บสู้เลยมันหายสู้จนมันหายถ้าไม่เลิกถ้าเราเปลี่ยนอยู่เรื่อยมันไม่มีทางเป็นไม่มีทางหายนั้นสู้ตายก็ตายสิทั้งต้นทุนให้จิตกำหนดไปทำลายเวทนาเดี๋ยวมันจะดับเอง นั้น เพื่อเป็นคติสอนใจว่าความทุกข์ในปตาจาราทุกข์เป็นวิกลจริตจนเป็นบ้าแต่สามารถฟังธรรมเกิดปัญญาได้ นั้นพระท่านเป็นคนน่าจะเป็นคนปกติ <laughs> ถ้ายังไม่เข้าใจท่านต้องพิมากกว่าปตาจารา <laughs> เอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจะได้ฟังจะได้นั่งปฏิบัติแบบ ช็อตเดียวนะ ตอนภาคบ่ายขอนิมนต์ท่านพระดร.เปรมจันทุมนนำโยมทั้งหลายพระทั้งหลายปฏิบัติต่อไป
ขอนิมนต์พระสงฆ์กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์พร้อมกัน กราบ กราบ กราบ